สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านครับ ยักษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่กฐินหน้ายักษ์นะครับ อันนี้จะเป็น ทองแดงผิวมันปู ทองแดงทองแดงผิวมันปูนะครับ หาผิวพรรณก็จะออกเป็นลักษณะนี้นะครับ หาดูธรรมชาติผิว รุ่นนี้ไม่มีรมดำนะครับ มีแต่ รมมันปูนะครับผม ฮะ ดูผิวพรรณได้นะครับฮะถ้าผิดไปจากนี้ฮะ วางได้เลยนะครับ ครับ แล้วก็จะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งเป็นทองเหลือง แจกกรรมการนะครับ ครับก็จะหาน้อยหายากมากครับ มาเรามาดู เหรียญรุ่นนี้ครับ ทองแดงผิวมันปู นะ กฐิน หน้ายักษ์ ปีห้าสี่ ครับ ครับ ความคมชัดนะครับ เหรียญแท้นะครับ เส้นผมหลวงพ่อก็จะคมๆเล็กๆนะครับ แท้เลยครับผมนะ เล็กๆครับ ก็บนบน ศีรษะหลวงพ่อก็จะมี คล้ายๆเส้น เส้นบล็อก นะฮะ คล้ายเส้นสายฝนนะฮะ บน ศีรษะหลวงพ่อนะครับ เนี่ย นะฮะ เป็นธรรมชาตินะครับสวย ฮะต้องคมแบบนี้นะฮะ เนี่ย ดูความคมนะครับ คมชัดลึก ครับ ดูดวงตาหลวงพ่อนะครับเป็นเม็ด เม็ดกลมๆนะครับ เนี่ยฮะดูดวงตาหลวงพ่อนะครับ ครับเป็นเม็ดกลมๆลึกมากเลยครับ นะครับ นี่จะเป็นโค้ดนะครับโค้ดตอกฮะ เป็นโค้ดตอกนะครับผม ธรรมชาติหน้าผิวเดิมเป็นแบบนี้นะครับ ครับ เราจะมาส่องด้านหลังอยู่นะครับ ด้านหลัง ครับ ข้างหลังฮะดูตัวหนังสือดูฟอนต์หนังสือต้องคมชัดนะครับ ขนไก่จะเป็นเส้นๆเลยครับคมชัดมาก นะครับ ดูหงอนไก่ก็จะคมเป็นเส้นเลย ดูที่ขาขาเนี่ยจะคมแหลมคมนะครับ ขาไก่ฮะจะแหลมคมมากเลย ครับ ครับผิวพรรณธรรมชาติฮะอันนี้จะเป็นผิวมันปูนะครับผม ผิวมันปู เป็นผิวมันปู ฮะเหรียญนี้ก็จัดว่าสวยนะครับผม สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ฮะ มาดูขอบตัดนะครับ นี่ครับ ดูขอบตัดทีครับผม นี่ครับ ตัดและฉีก ฮะ รอยตัดนะฮะจะเป็นเส้นเส้น ขอบตัดฮะ ครับ เหรียญนี้ สมาชิกหรือเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์สนใจนะครับ ครับเปิดเปลี่ยนปันให้นะครับ รุ่นนี้หน้าวัดก็ แพงนะครับ สองพัน กว่าถึง สามพัน แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับหน้าตู้วัดนะครับ องค์นี้แบ่งปันให้นะครับ อ่าอันนี้ เอาไป สองพัน นะครับเหรียญนี้ฮะ ครับ เปิดแบ่งปันได้ครับ ครับมีกำไรแน่นอนนะครับนะเพราะหน้าวัดก็เปิดอยู่ สามพัน แล้วนะครับ นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ นะครับสวยๆครับผม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับสวัสดีครับ